ไม่ต้องอายใคร นะจ๊ะพ่องามคำฉันจะโค้ง
ค่ะเดี๋ยวรอบนี้นะคะเชิญนักท่องเที่ยวเลยนะคะ
ลำ ลำให้เบิกบานใจ
ร่วมสนุกด้วยกันเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ
สวัสดีเชิญมาเข้ามามัวช้าอยู่ใหญ่
เชิญทุกท่านเลยนะคะ
เสียงเพลงร้องยั่วใจ ถ้าหัวใจไม่มีบาน สุริโยคงเฟืองรุ่งเรืองรัศมี น้องกำลังจะหลับดีพอตื่นขึ้นมาละฝันเห็นแต่หน้าเธอ ฉันน่ะจำได้เสมอคิดถึง
นะคะร่วมสนุกกับชมรมร้องเล่นเต้นรำนะคะตลอดวันนี้นะคะ
ย้อนกลับ
ในเทศกาลนะคะ
ย้อน
สู่ขวัญเฉลิมฉลองต้นเทียนของอำเภอเขมราฐ
ใจโอ้
ให้ทุกท่านมีความสุขนะคะไม่เห็นนานแล้วนะคะวันนี้ออกมาสักครั้งหนึ่งนะคะ
เราเล่นกันเพื่อสนุก
ตำนานความอร่อยหมูยอเจ้าเดียวเจ้าแรกของอำเภอเขมราฐ
ปลดทุกข์สารพันก็
มีวางจำหน่ายอยู่ที่ตลาดสดนะคะ
ให้ ฟ้อนลำเพื่อสามัคคีเอ่ยเพื่อสามัคคีเอ่ย
โอ้ยจังเป็น
ค่ะ
นะคะก็สำหรับทุกท่านเลยนะคะที่มาร่วมเฉลิมฉลองงานแห่เทียนอำเภอเขมราฐของเรานะคะในวันนี้แล้วก็ทุกๆเสาร์นะคะก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านเลยนะคะ
บ้านเรือนเคียงข้างแอบ
ซึ่งเราจะได้เห็นนะคะกิจกรรมดีๆ
มันเลยเชียว
ที่ถนนสายวัฒนธรรมแห่งนี้นะคะ
เห็นหน้าหน่อยเดียวว่าใจน้องเหี่ยวฟันผา
ซึ่งหลายๆท่านก็จะได้มาชื่นชมแสดงความยินดี
หากมีวันใด
กับต้นเทียนอำเภอเขมราฐของเรานะคะในวันนี้
นวลหายไปชายตาโอ้ยในอุราที่มันมันว่างอยู่เรื่อยไป
จากว่าท่านใดที่พลาดนะคะจากการ ได้ถ่ายภาพกับต้นเทียนของเราท่านก็สามารถนะคะ
หากน้องกระจูกระจี
ที่จะไปร่วมนะคะถ่ายอยู่ที่โรงเทียน
มาคุยกับพี่วันใด พี่แทบจะเหาะจะเหิน
ของเทศบาลตำบลเขมราฐนะคะซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณ
คนเดินเป็นดินไม่ได้ แต่น้องตำเตอตำตึง
เทศบาลตำบลเขมราฐของเราได้เลยนะคะ
บึ้งตึงกับพี่วันใด
ท่านไม่ต้องผิดหวังนะคะ
พี่ขอกระโดดกองไฟมันตายไปสนองยา
สำหรับวันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความชื่นมื่นนะคะจากชมรม
บ้านเรือนมอซอนมีน้องรออุรา
ร้องเล่นเต้นรำนะคะ ซึ่งในชุดของการแสดงสองชุดวันนี้สวยงาม
ทำเหมือนที่ว่าวิมานลำค่ากันเชียว
ในชุดสีเหลืองนะคะเขาเรียกว่า ชุดนะคะ
อามีงามงอนรูปเรือนไม่มองกลมเกลียว
เฉลิมฉลองนะคะแล้วก็วันพรุ่งนี้ นะคะวันพรุ่งนี้
รักเดียวใจเดียวละไม่แลเลี้ยวมองหญิงใดเลย
ขอเชิญนะคะช่วงเช้า ตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะขอเชิญทุกท่านนะคะร่วมทำบุญตักบาตร
แม่คุณแม่คุณแม่คุณ แม่คุณแม่คุณสามเจอ อย่างงอนอย่างงอนไปเลย
ที่ที่ว่าการอำเภอเขมราฐและก็ในช่วงเย็น
ไม่เคยรักใครนี่นา
เวลาสิบหกนาฬิกานะคะเราก็สามารถนะคะที่จะนะคะไป ถวายพานพุ่มเงินพุ่มทองได้เลยนะคะที่ที่ว่าการอำเภอเขมราฐเช่นเดียวกันนะคะขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะคะ
ต่อไป
ซึ่งรอบนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้ว
เป็นจังหวะแซมบ้าค่ะ
นะคะนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะสามารถที่จะนะคะเข้าไปร่วมนะคะทำการ
แซมบ้าแซมบ้าพาเพลินสนุกเหลือเกินก้าวเดินยักไหล
แสดงได้เลยนะคะ ด้วยความสนุกสนานนะคะของพี่น้อง
ยาโยกสะโพกแกว่งไกวยักเอวยักไหลเต้นใส่แซมบ้า
ชาวอำเภอเขมราฐของเรา
ไทยลำสไตล์ฝรั่งยักคิ้วสูงตั้งฝรั่งหมดตา
วันนี้นะคะด้วยการร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องชาวอำเภอเขมราฐของเรานะคะ
เต้นรำแบบไทยลายท่า เต้นรำแบบไทยลายท่าฝรั่งมังค่านายหน้าอวยงง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะประธานชมรมของเราคุณครูนิดนะคะทวีชัยจำปาวัน
อาโกโก้แทงโกแบมโบ อาโกโก้แทงโกแบมโบฝรั่งร้องโฮ
นะคะซึ่งได้ อยู่คู่กับถนนคนเดินของเรามาร่วมเข้าปีที่สิบสองแล้ว
โฮนึกฝัน ดูล่ากระชากคอนกะลาฟันคอนหัวสั่นเสียนลั่นเว
นะคะก็เป็นชมรมแรกนะคะในการจัดกิจ
เราเต้นโชว์แบบโบคึกคักทักทายหายวับลงจากเวที
ที่นะคะถนนสายวัฒนธรรมของเราแห่งนี้ นะคะทุกท่านได้มีความสุขนะคะ
เสียงเพลงมาลายหายสิ้น
กับกิจกรรมดีๆที่ถนนสายวัฒนธรรมและก็
พอเสียงเพลงมาลายหายสิ้นฝรั่งไม่ดิ้นกันนี้ถิ่นไทยแลนด์ฝรั่งไม่ดิ้นกันนี้ถิ่นไทยแลนด์
รวมถึงพ่อค้าแม่ขายผู้ประกอบการ ทุกเจ้าทุกร้านนะคะ ให้มีความสุขนะคะสำหรับวันนี้
เอามันกันนะ เอามันกันนะ เอามันกันนะเอามาตำเขาให้แม่เฮากิน โลกนี้ไม่มีเรื่องจริงเพราะว่าผู้หญิงมีมัญญามากมายชอบว่าพี่ขาลายหน้า
เข้าได้เลยนะคะเข้าได้เลยนะคะ
อายน้องก็ลายคือกัน
น้องๆหนูๆคุณพ่อคุณแม่นะคะ
เอาลายทั้งสิ้น เอาลายทั้ง
ทุกท่านเลยนะคะร่วมสนุกด้วยกันค่ะ
เอาลายทั้งซื่อ ลายทั้งหน้าผา
เพื่อสุขภาพนะคะ
ขีดกากกะบ่มีใครเกิน เอามันกันนะ เอามันกันนะ เอามันกันนะเอามาตำเขาให้แม่เฮากิน แซมบะแซมบะพาเพลินสนุกเหลือเกินก้าวเดินยักไหล ยาโยกสะโพกแยงไกวยักเอวยักไหลเต้นใส่แซมบ้า ไทยรำสไตล์ฝรั่งยักคิ้วสูงต่ำฝรั่งเดือดตาเต้นลำแบบไทยลายท่าเต้นลำแบบไทยลายท่าฝรั่งมังค่าไงหน้าหวยงง อาโกโก้แทงโกแบมโบ อาโกโก้แทงโกแบมโบฝรั่งร้องโฮโอโฮหนึ่งวันดูล่ากระจากก่อนกระฟัดคอนหัวสั่นเสียงลั่นเวทีเราเต้นโชว์แบบโบคึกคักทักทายหายวับลงจากเวทีเสียงเพลงมาลายหายสิ้น
เย็นนะคะในกิจกรรมดีๆ
เอามันกันนะ เอามันกันนะ เอามันกันนะเอามาตำเข่าลายแม่เฮากิน
นะคะสำหรับพี่น้องทุกท่านเลยนะคะที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ให้มีความสุขสนุกสนานนะคะเข้าไปร่วมสนุกได้
ต่อไป